กูกูดึงแห้งเดี๋ยว ไปยังปะคว เอ้ยแม่นบ่ หลังนี่ครับทรง มุนปุ๋ยมันอยู่สมปนี่ เฮ้ยอยู่อยู่อยู่ อยู่ครับอยู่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  นี่หลังนี้ หลังนี้ครับ นวบนวบ โอ้ลุกลุกอีกแล้ว นะพี่น้อง อืม ขัวนกครับ ขัวนกครับขัวนก เอาของปลาอย่างเดียวเฮา
พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งเด้อตอนมวน
บางฉากอาจจะลิ้นรัว เอ้ยมันก็เท่านั้นแหละพี่น้อง กับปิ่งปลาคอใหญ่ซะแล้ว เมนูแรกเฮาครับพี่น้อง ปิ้งปลาไหลครับ ปิ้งปลาคอครับปลาคอมันไข่ ขาดเครื่องเลย หมุนไปหมุนมา ขัวนกปิ้งปลาตำบักหุ่งครับไงพ่อใหญ่แม่ใหญ่
สุดยอดครับ
พ่อใหญ่แม่ใหญ่สาม สามอย่างไปเลย เดี๋ยวโดนไปเรียกกินเอาคนมักแนวใด
ไอ้ผมผมอีตอนออกตูมเหรอ เอาอัน เอาอันนั้นมาเด้อ น้ำแข็งน่ะ เอามาหาเอามาหาบาทมันละลายหมดเลย
เบิ่งเอาเบิ่งเอา ผ่อนใส่ลม <laughs> หาตับแตก
เมียออกกระเป๋าให้ไหมครับย่านโทรศัพท์เสียครับ
โอ้ลมแฮง เอาไปก่อน ลงมา
นั่นนั่น
จูนกระโอ้บ่แม่นโอ้ยลงลง
อุ้ยหามเลย
เดี๋ยว
เออสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่น้องป้องไปพ่อครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พานอ่างอีสานเขียว มื้อนี้คือเก่าคือเดิมใส่เบ็ดท่าฝนครับพี่น้องฝุ่นฟ้าแหลกกระตาดอยู่ ใครอยู่มันมันต้องไวไปฝุ่น
อันนี้พระนางอีสานเขียวนะครับอันนี้พญาแจ็คอีสานเขียวครับ
ไปแจ็ค ไปแจ็คสองทุ่มครับ
อันนี้
จานอันตำบักหุ่งดับ <laughs> จานอันบักหุ่งดับ
อาจารย์อัน อีสานเขียวครับ อาจารย์อันตาไม่เมิน
อย่าอย่า ไอ้วันนี้ก็คือเก่าครับผมเหยื่อไส้เดือนครับ นี่เหยื่อเด็ด
เด็ดทุกตัว
ใส่กี่ลิตรบ่ไหวบ่คุ้มค่าเงินดอกพี่น้อง เดี๋ยวจะพาไปใส่เลยครับมันคำแล้ว ฝนก็จะตก ไป
ฝนตกมาหำเปียกนะพี่น้อง
เบ็ด เบ็ดผมห้าสิบหลังครับเอาไปแจกเลย
เลย ห้าสิบคือกัน
ผมจะมาลอยดอก
ห้าสิบคือกันครับ
เออ
วัดดวงกันไปเลยมานี่
เบิ่งเชิงกัน
อันนี้สี่สิบครับ
นี่ครับเหยื่อเฮาพี่น้องเหยื่อเด็ดครับไส้เดือนตัวกำลังงามตุปุติปิ นี่เฮาไปแจกนี่จื้นตลอด พวกเงี้ยบ่แห้ง ไปเดี๋ยวสิพากันใส่ไปพุ่นแล้วพี่น้องเถียวก้อนเฮานอนอยู่เถียงนาพูนเดี๋ยวติดโซลาร์เซลล์ครับบ่อึดแต่เถียงนาดอกเออเถียงนาเหลี่ยมๆแล้วพี่น้อง เดี๋ยวก้อนเฮานอนอยู่หั่น มืดเถียงนาพุ่นเถียงนาหนึ่ง ที่มากับน้องตุ้งกับสร้างนุเฮานอนอยู่ฟังพุ่น บ่ได้นอนมื้อนั้นที่ว่าได้ดงปลาดุกอ่ะนี่ผมใส่มาหม่องเถียงนานี่ เดี๋ยวมื้อนี้จะขึ้นไปทางพี่ครับ ฝนตกเลยพี่น้องพุ่นล่ะมันมืดตึ๊บเลย ลมก็แห้ง เขาบนงามครับโอ้ยหนาตึ๊บ
เฮ้ยมาเลยเว้ย คนอันนี้ล้อไหมคนเห็นนกล้อนี่
ไป พูดได้ไหม เจ๊
อู้
น้องไฟลาน้องไฟลา
น้องใต้หลังมาแล้ว
โอ้จานบิ๊กจานบิ๊กออกมาเหรียญน้ำครับมาให้กำลังใจก็แล้วแล้วได้เบียดมาบ่ได้ยักจักเสีย ค่าแต่แนวเดียว
โยพี่รู้เด้อ
ไปเดี๋ยวมาเลี้ยงจัด
กลับขึ้นยังไงเนี่ย
จัดเมนูเด็ดแท้พี่น้องนี่จานอันถอนขนด้วยเมนูเด็ดครับ เวลารถเท้าจอดได้พุ่นมันเป็นทางครับ ผมจะใส่น้ำขางทางเลยพี่น้องมื้อนี่
ไม่สิขัวไก่ทุกกินนะพี่น้องเด้อ
ที่เด็ด จานบิ๊กเอาผักอีตูมาส่งครับ
มอง
เดี๋ยวจะทำการ คั่วดึกมื้อนี่กับตำบักหุ่ง จานอันมาบ่ต้องสืบ
ดึกสำใดเนาะ
อาจารย์อันบักหุ่งดับ <laughs> ตำได้ตำดี
ไปเลยครับพี่น้อง หลังแรกแหกมัน เอาใกล้ๆเถียงนานี่แหละครับ <coughs> หากินง่ายฮะเอา
ว้าย ตัวมันหมันน่ะ น้ำปลาดุกรอบแรกแขกมันใส่สั่นๆก่อนเด้อพี่น้อง ใส่ยาวหลายมันหล่อนเบิดเสียดาย จะดิก้นได้ น้ำไหลไข่ย้อย
นี่เลยครับน้ำปลาดุก
ยาวหดบ่เบียด เอาเอาขางกันแท้นี่แหละจึ๊บ หลังเป็นย่างยิ่งว่าคือสิบ่มีอั่น ปลาเข็งหน่อยดอกเนาะคิดว่า
มีคือเก่าละ
ไปหลังเดียวพ่อพี่น้องนี่ละ ไปนี่
ไปมาเนี่ย
เดี๋ยวไปพูน
เราจะไปทำพุ่นนะครับ
ฝนไปแล้ว ขามย้วย
เอาไปอันซุ้มมันผีเซนเตอร์
ใส่เรียบร้อยครับผมตอนนี้ก็หกโมงสี่สิบห้าครับพี่น้อง ผมไปจากดำขอหมอยมันเหลืออยู่สิบหลังแล้ว <laughs> ไปผมใส่ห้างกับนี่มาแบบแบบ ไกลเติบแล้ว มันสิกิโลหนึ่งมั้งติ อู้แต่น้าอยู่รอโกบักตัน ไปไล่กลับครับนี่ไปพี่ก่อน ไปพี่ฮอดต้นตาลก็เลี้ยวซ้ายครับ เลี้ยวขวาโว้ยเลี้ยวซ้ายกลับบ้านเลยเว้ย ลงมาครับไม้นี่ก็ถือว่าน้ำก็ถือว่าพอมีบ่ได้เลือกปานใดน้ำหลายเติบอยู่ มึงเขาเท่านั้น บ่ทันหวานอยู่โอ้ยมันค่าเห็ดเอียงกระดอกกระเดียบ้านเมียงเขาจะว่างามเพิ่นแล้ว หน้าตรงนั้นได้สูบน้ำบอกบ้านเขางึดไหล ได้นกเป็ดแล้วเบิ่งหลักดังมันกลางเตรียมอยู่ มืดแล้วครับ ก็ใส่เวลาใส่บ่โดนเริ่มใส่บางใกล้ๆจะหกโมงแล้วครับ ไอ้แจ็คเป็นอะไรไอ้แจ็คงอมๆไปกลับครับสิมืดเด้ออยู่ในกล่องมันแกงซิ
สุดอีหลีวะ
นะ
เอามาบอกไหลวะ
จานเบียกทักทายพี่น้องไป อืมมาให้กำลังใจมากินข้าวทงน้ำ
โอ้นั่นโอ้
นี่ครับพี่น้องวัตถุดิบเรานี่ครับ คั่วนกบ่บอกนกหยัง อยู่น้ำทงน้านี่แหละ หากินไปพี่น้องนี่ ตำเครื่องเองครับ
นกปลา
ซุมเฮาบ่ค่อยใส่พริกแกงครับมันบ่มันบ่ถึงใจต้องอัดบักพริกเข้าไปเอง นั่นบักฮุ้ง เดี๋ยวพยายามเบ็ดครับตอนนี้ใกล้สองทุ่มแล้ว ตกกันแท้บ่นี่
ไปเบิ่งเราสิผมไปเบิ่งเรายามเด็ดอยู่
<laughs>
อย่างมัน
ไป โอเคจานบิ๊กเฝ้าเถียงหน้านี่เดี๋ยวเถียงหน้าเสีย <laughs> เบ็ดยักบ่ทันแล้วเขาก็ยักต้อง
ต้อง
บ่ทันใส่ดวง
รอดวงอยู่
สั่งดวงมาจากเกาหลี
แมน
คิดมึงไว้กี่เรื่องวะ
<laughs> ไปปุ่น
สบินขามทะเลมาเนาะเราไปแกเนาะ
เออมื้อนี้ยุ่งหลายพี่น้องบักทองแดง
ว่าเมียกันเนาะ
อยู่มันดอดรอดเด้อ ปุ่นกองไฟเอาอยู่ไกลปุ่น พยายามเบ็ดครับพี่น้อง
สองทุ่มหนึ่งนาที
ใครจะรับกวนกันมื้อนี้ลองเบิ่ง <laughs>
บ่มึงเดือกูนะ
เฝ้า เฝ้าเด้อเฝ้าไปเฝ้ารับ
ปได้สีรูด
อ่าอย่ามาไกลแล้วพี่น้อง ผมก็จีพ่อยวบยวบ โอ้ จังเลยงานนี้ วันนี้บริเห็นหน้าปลาซะแล้ว กูดึงแห้งเดี๋ยว ปลายังปลาคอ เอ้ยแม่นปะ อุ้ยใส่สวยจุด มาได้ยังไง โอ้บ้านผมจะได้ปลาคอตัวซ้ำนี่ครับ อย่า เอาเก็บเลยครับ หืม หลังนี่เบ็ดโอ้วันเบ็ดเสียยังอยู่ปุ่นเก็บโลกีดีอยู่ เนี่ยหล่อนเฮือเลยพี่น้องรอบแรกเขาทำใจไปก่อนครับ สำหรับแถวบ้านผม ปลาเข็งหน่อยมันหลายครับ <laughs> กับกระปูหล่อนดีครับ เอาปวดครับผมอู้ อย่างก็ตำหมกหุ่งทันเดียว ไปแล้ว เอาหลังนี้ครับสง มุนปุ๋ยมันอยู่สมปนี่ เฮ้ยอยู่อยู่อยู่ อยู่ครับอยู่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  ดุกครับดุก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 นี่ โอ้มือนี่บ่เหลืองหุยๆหรอกพี่น้อง มันน้ำใสครับแหลกก็ตอด <laughs> ภาษาอีสานครับแหลกอดตอด นี่ใส่งามๆรถเดี๋ยวบังหูจากบาทได้หรอ โอ้ติดเขาหนวดแล้วครับปลาดุกส่วนมากอะเขาหนวดละ นะแต้มสองแต่ว่าฟังห่อยามาอ่อนเสียงดินอยู่ครับ มองถือปลาคอบ้างหันละ เดี๋ยวกลับไปเบิ้งครับ เดี๋ยวปลดตัวนี้ก่อน หลังนี้ หลังนี้ครับ นวบนวบ โอ้ดุกดุกอีกแล้วของบ่นี่ ของยาไว้อีกโอ้ยเดี๋ยวเสียบเบ็ดกัน จึ๊บ มาคุณย่าไว้ ขึ้นคู่กันลูกพี่เอ้ย ใส่เดียวใส่เดิมเลยครับนี่ แหลกอดตอดคือเก่า เป็นปลาน้ำใสเนาะพี่น้องนี่ครับน้ำใสใจจริง หลังนี้ว่างได ร้อยละเก้าสิบครับ หล่อนเบิด เสียบเงี้ยไม่ตลอดยังดีครับที่ว่ามันถือไม้นี่ถือว่าสุดยอด ถือว่าพอมีป่าพูดไปจาก ไฟมองๆ ไปเบ็ดผมก็ใกล้เบิดแล้วครับเลยประมาณ สามสี่หลัง ไปจาก เอาพี่น้องสามหลังสุดท้ายครับ มีดิ้นครับมีดิ้น ดุกเก่า ดุกคือเก่าครับ เดี๋ยวนี่ตัวไม่ใหญ่พี่น้อง ตัวนี้หน่อยกูมู นี่ แหลกกอดตอด <laughs> จอด นี่ครับผม ปลาดุกตัวงามครับอ้วนดีเลยผม ไปบ่เลี้ยงผมบ่ย่านดอกปลาดุกตอดผมนั่นผมบ่ปวดครับ แต่เป็นไง เวลาปลาดุกตอด ดูดเลือดออกเลยพี่น้อง ดูดออกดูดออกดูดพิษมันออก คราวเดียวครับบ่ปวดผมบ่ย่านปลาดุก โอ้คือกาบ่หล่อนปะ มันบ่มันน่ะ ไปแจ็ค หูยังมันหนวกเถอะได้บ่ เออ อิหยังวะ คือถามบ่ปากคนแนวใดวะ หูหนวกปานนั้นติเด้อ ไปปลดครับผม นี่อีกหลังสุดท้ายครับทั้งหน้านี่แหละ ไป กับเถียงนาครับ มาลุ้นกันไผสิหมานกว่ากันครับพี่น้อง นี่ได้ครับมันน่ะ เอื้อนบ่แห้งบ่ได้ยินเลยติ
ไม่ยินแล้วหู
ปาดหูเดี๋ยวเอาแนวแคะขี้หูฝนออกนี่เด้อเล็กตัว
สิบโล
สิบโล
อืม
ยัง
กลับไปกลับมา
ฮะ
กลับไปกลับมา
เล็กตัว
ตัวเดียวมึงได้ยักตัว
โอ้มากแล้วเนาะ
เอียงมา
ปลาด้วย
คือกระเป๋าคือบ่เวินจังซั่น
โอ้ตอนนี้เขาใส่โทรศัพท์ มาหนูคู่บ่ะ
ตัวเดียวโคโลนน่ะ
โอ้ใครอยู่ไปยัง
ปลาดุก แต่อย่างนี้ติดแต่ปลาดุกตัว
ไปแก่ได้พอแต่ปลาดุก มีแต่หมู่บ้านหรือบ่พอ
เนี่ย
มันได้เยอะตัว
โอ้มากแล้วเนาะ
มีหนักอุตุนเลย เปิดตำบักหุ่งกลัวได้แล้วกลัวเนาะกินน่ะ
เปิดได้เสีย
มันขึ้นนี่ปะ
ฮะ
บ่บ่นั่น
ปลาควานเนี่ยอืมตำบักหุ่งมานี่แล้วเออบักคืดอ่ะ
เฮ้ยมาได้มาได้ เฮ้ยดู
ปลาดุกสาม
อืม
ปลาดุกสามปลาคอตัวหนึ่ง
อือ
ย่างเอาไปอยากย่างไปอยากกินปลาคอ
ว้าย่างเสียบไม้แล้วบ้าเนี่ย
มันจะได้ล้อหมอกันบ่เพียง
นี่ไม่ได้หรอกูเห็ดข้าวเดียว
เออเดี๋ยวย่างถาก็ได้ด้วยเขาบ้าน
เดี๋ยวมึง
เขาเขาบ้าน
เข่าตัว
เดี๋ยวย่างปลาคอถา
ร้อนเบิดไปน่ะ
บ่ ไก่เบิดแล้ว เอาเดี๋ยวปลาไปเสีย
จังจังสิ
ฝากให้ปวงนี่ก่อนมันจะขวมเด้อ
แล้วเดี๋ยวกูตาบอกหุ่งยิงดอกกูไม่อยากให้ไปแจกตับอ่ะ
ใส่ปลา
โอ้ยให้ยายเฮ็ดแหน่
ฮะ
ยินขวาสั่งเยตะกี้ได้ป่ะ
ปลาดิ
ยัง
ปลาไปเสีย
เฮ้ยลุงคุย
ฮะ
ไอ้ลุงคุยใส่ลุงคุยแล้วมาจะมาเอา
ปากตัวเดียวนี่ละ
บ้องไว้แจกไหม
ไอ้ตัวเดียว
ทางไหนบัวเราไปเสียงไว้เถอะ
เขียวตามึงดิ
มีไหมมีไหม
อืม
ตาบอกหุ่งมา
อัน
โอ้จานนั้น
เอาไว้เฮ็ดต่อให้มา
นี่เจ๊
เดี๋ยวปลาดุกตัวหนึ่งพี่น้อง
บ่เคยได้หลายจักเจียตาบอกหุ่ง
ได้ปลาดุกหนึ่งตัวระวังถุงมันขวมเด้นี่ ไปแจกไปแซ่ใส่ป่ะไปแจก
อืม
พี่
นี่อยู่ฝั่งนี้ตามึนตีด้วยเลยย่างพัดไปอ่ะ
บอลมื่นเลย
ใส่ทองถุงหัวเนี่ยผู้เดียวอ่ะปลาไหลเนาะ ว้า
อะไรทุ่ง
คือเบิ่งของแล้วของแล้วอ่ะของพี่เลย
ปลาคอปลาปลาดุกทุ่ง ไม่ยังหลังแรกว่าเด้อเด้อหมาคักเด้อ
ไปแจก ไปแจกก็ได้ปลาดุกมาตัวหนึ่ง
งานไป คือโอ้โหเดี๋ยว
บ่อัน นี่พ่อแจ็คได้สองตัวอันนี้ปลาไหลแล้ว
มึงหาถือทาง
ตอนยามกลับบางเลี้ยงครับ
ถือทาง
เรียบร้อยแล้วนี่ปลาไหลอ่ะ
เป็นอะไรเด้อ
พ่อแจ็ค
เด้อ
ปลาไหลเรียบร้อยแล้วปิ้งเลย
ตายวะ
เออ
ปิ้งปิ้งปิ้งไปปิ้งเลย
แต่ว่าเบ็ดเบ็ดเบ็ดขายอยู่เด้
เออ
เออปิ้งเลยปิ้ง
ปิ้งดอกเบ็ดเลย
ผู้ใดมากินหัวก็กินตัวเบ็ดอ่ะ
เลย
<laughs> เอาเดี๋ยวแซ่ปลาแซ่ยังกันพี่น้องเฮ็ด
เอาสิปิ้งปิ้งปิ้งปลาคอกับปลาดุกเอ้ยปิ้งปลาคอกับปลาไหลพอแล้ว
แนวกิน คลาสสิกเมนูแรกเฮาครับพี่น้อง ปิ้งปลาไหลครับ ปิ้งปลาคอครับปลาคอมันไข่ ขาดเครื่องเลย หมุนไปหมุนมา ซุมนี้เข้าบ้านเขาก็มา ไปเอาเสบียง เดี๋ยวเรามาจัดเมนู
ยกยกมาตั้งไหน
ตำบักหุ่งกับ
บอกว่าให้มันสะ
ขัวนกครับพี่น้อง
ให้มันสะแตกตายรถมาซั่นเลย
แต่เฮานี่สุกแล้ว แต่แนวใด
อืม
โอ้ได้เขาว่าเขายัง
ไม่ค่อย
โอ้คักเนาะปุ่น
เสบียงค่อยคักนี่
<laughs> ท้องแดง ยุงบ่กัดเด้อ
นี่วะแต่ละโตเจ้าของเก็บไว้
เหยียบพังตัวนี้
ไอ้เอากระเป๋ามาให้น้องนะ
มาต่อไปเป็นเมนูผัดนกครับใหม่หรือคู่บ่
อืม
ใหม่เลย
เอาดอกมาเอาดอกมาเลยดอกมาเลยดอกมาเลย
ไฟมันแห้ง นี่ครับเมนูนกเขา
ไปมันแห้ง
ไฟมันแห้งเดี๋ยว หยอดน้ำแล้ว
เทเลยเทเลย
ไป
มันน่าปกเนียน
เดี๋ยวจามไปแล้ว
ดินแดงมันต้องมันดินธรรมดา
ครับเคียงปรุงเขาผมรสน้ำปลารสดี ซอสปลาแดก
อยู่พ้นไหมครับ
ไม่ใช่ว่าใส่ปลาแดก ว่าเอาน้ำหยอดเบียง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันไหม
เพิ่งหยอดอย่าเพิ่งหยอด
หาน้ำแน่
ฮะ
อย่าเพิ่งหยอด
หัวเลย
มันใหม่เลยมันขิวไหม
เออ
เดี๋ยวพี่จะเห็นแล้วว่าพี่จะเห็น
มันขิวนะ
อย่าเพิ่งหยอด
เรียกตรงกันเรียกตรง
เดี๋ยวกระทะมึงอ่ะ
ไฟมันแห้งเดี๋ยวหม้อสแตนเลสมันฮ้อนแห้งอีหลี เอาเดี๋ยวขัวไปก่อนพี่น้อง เดี๋ยวมาตำบักหุ่งอีกมาไปกินข้าวเที่ยงคืนหมดแล้วมื้อนี้
นี่แต่พันผลก็ต้องกิน ตีสามหมดตัว
<laughs>
เดี๋ยวพันอ่างกินแมงตีสี่ก็ตัวอย่างไง
ตอนนี้ก็จัด เมนูตำบักหุ่งครับพี่น้อง จัดโดยอาจารย์อันนี่
ใช่
ใส่หลายอีหลีเด้อ ใส่เบิดสองหน่วยบัดนี้
อืม
ตู้
ท่านไม่ท่านไม่กูใส่สำนักกู
อีกหน่อยนี่นี่นี่
ผู้กินก็เก็บกินเก็บกินจนสิเบิดแล้วล่ะบักทั่วมาสามหน่วยยังหน่วยเดียวนั่น
นี่กับของเบิ่นพร้อม
ตำกูไป ปลาแดกเดี๋ยวเทใส่มันอือ
มันเลยมันเลย
นี่
เท่
ใส่มาหันได้เลย
เฮ้ยหิวข้าว
นั่นตับติบอยู่เอาใส่ไปว่ะ
เดี๋ยวรอมันอีกเทีนึงครับ
อย่างก็
ขวดนกเขาก็
มันตันตื้อเลยอยู่ในคอ
ขวดนกเขากำลังเดือดครับ รั่วรั่วรั่วเดี๋ยวรอผักใส่ผักอีตู้ครับพี่น้อง อืมที่เด็ด
มันบ่บางน้ำ
พี่ปลาลุยสวนเขา มา
มึงชิมนะกูอ่ะ
ตามเรียบร้อยเดี๋ยวให้ไปแจกซิม ไปแจกแล้วมักซิมแล้ว
แต่เทนแมงแต่คนดูว่าเนี่ยเห็นคนรอบข้าง
ขาดยัง
ขาดเทือขาดใจ <laughs> เอา เอา เอาเลยครับ เอาเลยครับ
ส่วนที่อื่นมาเลย
โอ้ย
อื่นบ่ได้ดอก
เจ้า
พี่น้องเอ้ยมาเด้อตอนมวน
บ่
บางฉากอาจจะลิ้นรัว เอ้ยมันก็เท่านั้นล่ะพี่น้อง กับปิ่งปลาคอใหญ่ซะแล้ว ซิมเก็บเบิดคก นี่ไปเอา เอาเสนียวพอละตำบักหุ่ง
อัน
ขวดนกครับพี่น้องน้ำแห้งแล้ว อืมคาดอย่าง
มันเนี่ย
ใส่ใบกะเพราทงครับพี่น้อง
มันมัน มันเปื่อยแล้วสิกูว่า
จวดเลย นะครับพี่น้อง อืม ขัวนกครับ ขัวนกครับขัวนก เอาของปลาอย่างเดียวเฮา <laughs>
โอ้ย
มีมือว่านล่ะพี่น้อง
ป้าเพื่อนเนาะ
มือว่านนี่บ่หมานครับ
ไม่เอาไป ไม่เอาไป
<laughs> เอามาไปกินข้าวครับพี่น้อง เดี๋ยวเอาปลาคอใหญ่มาอุ่นจักบาทก่อนนี่
เออ
ปรุงลงตัวโดนเหรอ ขัวนกปิ้งปลาตำบักหุ่งครับให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่
สุดยอดครับ อืม
พ่อใหญ่แม่ใหญ่สาม สามอย่างไปเลย เดี๋ยวโดนไปเรียกกินเอาคนมักแนวใด เราใส่ละบัด
แค่นี้กันนี่
เด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่เอาใส่เอาเดี๋ยวเอานี่ละโอ้ย
เกียร์กันเลยเกียร์
อื
เด้อกินข้าวน้ำลูกน้ำหลานลูกหลานมาหาอยู่กินให้โชคให้มัน
มนี่ละ สาธุ
เด้อ อันนี้ปูใหญ่นี่ใกล้อิ่มแล้วล่ะ ใส่เอาใส่เอาเลยบ่ฟังไผเด้อ
มาได้ครับมาเกี่ยวกับน้องกันนะครับ
นะ ปลาขอใหญ่มันบ่สุกเด้อ
อืม
ไข่มันบ่สุกเด้อ
อืมปวดกืดด้วยนะ
เดี๋ยว
ตึงไฟ
แก่ข้าวจังหน่อยพี่น้องแก่ข้าวจังหน่อย
เกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าว อืม
มื้อนี้อ้ายมาสี่คน กินรวดกินก้อนอิ่มก้อนหรอวะ
เป็นอะไรแบบนี้
งานบ่เบ็ดอ่ะมันน่ะ
เห็นว่า
ฮะ
ไป
ยังยังยังไม่รู้เลยจะไม่
ตั้งทำมวยกูเพราะว่าอืมไปไปไป
อืมแต่แล้วหมูกูเหรอ
เบื้องนั้น ปิ้งปลาไหลรังตำลูกจิ้นน่ะ ไม่เสียบยาวไปเลย ก็อย่ามากินหัวสิ มาหัวปลาไหลสิ
อืม
เอาเบ็ดจากความกินมั้งเนี่ยวะ ลองเบิ่ง โอ้เสียบแห้งพี่น้องกินของที่ทง สุดยอดเท่านั้น เอา ไปแล้วขวนนกอ่ะ ไปละไข่หลัง เบิดแล้ว หยาบปะ
อันนี้ไม่อยาก
กินโปมเด้อกินเบิดเด้อหลายแนวมัน เสียดายว่ะ เดี๋ยวเป็น อย่างนั้นจะมาอีกแค่ เก็บไว้เดี๋ยวได้มาอีก อย่างนั้นมัน
หวานอยู่
ทองแดง มันกินปลาไป แต่หัวมันก็บ่สุกปานใดหรอก ทองแดงเอา ไป ให้มึงเบิดเลยผู้เดียว เอา ยังไง อยู่แล้วบ่ ฮะ เจ็บบ่
แซ่บ
เอา
ถามไผ
เอา
ถามไผ
ถามเจ้า
โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ
หมดแล้ว
จัดไป ถอนแม่งถอนอย่างเดียวมื้อนี้ตรงนั้นโอ้ วันนั้นกินตำบักหุ่งเสียอยู่ลืม
อืม
ก้มหน้าก้มตาอย่างเดียวเจะถามไผ
อืม เนี่ยปืนบ่กิน แล้วกินหรอบ่
อืม
เนี่ย
กิน <laughs>
มาพี่น้อง โบกนี้เพื่อเธออยู่บ้าน
อืม
ถึงเธอจะจมฉันก็มาคือเก่า <laughs> ใส่เบ็ดหลายเมียใกล้ป่าแหละพี่น้อง
เออ
เมียไรหนีมาอยู่ทง <laughs> โบกนี้เพื่อพ่อใหญ่แจ็ค เราสิเขาพรรษาแล้ว อาจจะบ่ได้เห็นพ่อใหญ่แจ็คต้นน้ำเดิม
อืม ต้นเป็นพอเนี่ยต้นนั้นคือเก่าเลย
เดี๋ยวมา บิโยเอ้ย
เฮ้ย
ไปรอบนี้เฮากู้เลยครับพี่น้องเพราะว่าเฮา มาไกล คันบ่ถือก็บ่ถือซั่นล่ะ เมียมันหล่อนหลายโพด ไป กู้ครับผม เป็นไงครับท่าน
โอ้
มาบ่
คือเก่า
ฮะ
คือเก่า
บ่ได้ตัว
บ่ แต่วงเว้นมือตัวเดียว
ปลาดุกตัวเดียวโอ้
อืมกูเบ็ดก็บ่เบ็ดห่าน
โอ้ เว้ยเขาใส่น้ำดัว ไปตอนนี้กลับบ้านครับพี่น้อง บ่คือจักมิด ไปแจ็คได้ปลาดุกตัวเดียวจานนั้นจานบิ๊กไปตะโดนแล้ว บ่ว่างครับ มีธุระ นี่ตาผม หมันกูมูมาเนี่ยเออ
คนเริ่มลิ้น
เบิดลิ้น ผมได้ปลาดุกสามตัวโอ้ย มันคือบ่เห็น นี่ครับปลาดุกหนึ่งตัว
ไม่อยากโชว์เลย
เดี๋ยวนี้ ทั้งนี้สองตัว ปลาคอเฮากะปิ้งกินกับตำบักหุ่งแล้ว เอ้ยจังได้ก็ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมกับผม มื้อนี้ก็บรรยากาศบ่ให้ครับ กูเบ็ดกลับบ้านแล้วฝนลิ้นครับตอนนี้นะ เห็นปะเอาใช่ละโอ้หาบ่เห็น
อืม อืม นี่เลยไป
โอ้ย ไฟเบิ่มพ่อมเบิ่มไฟเบิด
เดี๋ยวจะไปชาร์จไม่ดอก
จัดไฟให้มันขึ้นสีแดงนะแม่
โอ้ย
จักเขาบ่เขาเสียบตะพืด ไปนี่
ยามขึ้นเสียบเขาบ่เขาเสียบกับเพื่อน
เสียบถือว่าล่ะมันย้ำแรงอ่ะกลับไปบ้าน
อายุหัน
เสียบมันถึงเด้อมื้อแรงเด้อ แล้วเขาจะป่าเด้อ มันนอนตะทง <laughs> เห็นบ่ เสียบถึงหัวมื้อแรง
มึงอะละ
มีจากหัว
มึงอะละ ไปนอน
เอ้า
อยู่นอนแล้ว
นอนยังภาษาตีหนึ่ง
จักจักทุ่มแล้วสองทุ่ม
ตีหนึ่ง
โอ้
โอ้ตีแปด
ไปทางไหนเนี่ย
เอา ไปทางไหน ไปจะได้ขอลาพี่น้องไปทำครับมาการหาอยู่กินน้ำดึกๆก็ มันเดินมาแล้วตีหนึ่งเลยเนี่ย เขายังเฮ็ดหน้าตาซื่อๆอยู่ เพราะว่าเขาเป็นคนมักหาอยู่หากินคือกัน ได้กินขัวนกกับตำหุ่งกับนั่นโอ้ยแซ่บแล้วเห็นบ่
เออ
ไป
ว่ามันพูดยากไปวะ
ไป ขอลาพี่น้องไปทำนี้ครับผมดึกแล้วโอ้ยจนว่าหัวล้านเบิด กินผงชูรสหลาย ไปขอบคุณท่านที่เข้ามารับชมของผมเจอกันคลิปใหม่คลิปหน้าคลิปนี้บ่หมัน ผมหมันผู้เดียว
ประมาณสามมื้อแล้ว
<laughs> ไป ลาแล้วครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
โชคดีไม่ใช่ทุกท่าน เห็นบ่ล่ะ เออเห็นอยู่เกี่ยงอยู่